หิมะก็ตก รถก็มาแทกหิมะ ฟังเสียงตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้ออกมาดู นึกได้ว่าพี่น้องหลายคนเคยบอกถามมาอยู่ว่าเขาแทกหิมะยังไง สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับ yaDao Norway เหมือนเก่าเหมือนเดิมจ้ะ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาดูไอ้เขาแทกหิมะ ที่พี่น้องเคยบอกว่า เคยถามมาว่า yaDao คือไม่อัปเดต นึกว่าก็ให้ดูกันเขาตักหิมะแทกหิมะเด้ง วันนี้ yaDao จะพามาดูจ้ะ แต่ไม่ได้เห็นตั้งตอนแรกดอก ย่านั่งฟังนั่นแหละเลยลืม นึกได้ก็เลยมาทำให้ดู โอเค ตามมาดูกันจ้ะมา รถแทกหิมะก็จะประมาณนี้จ้ะ รถแทกใส่บ้าน yaDao เต็มอยู่ นี่แทกไปโน่น อันนี้จะแทกทิ้งมุมนู้น นี่ที่เราเห็นนี่ เดี๋ยวขยายให้ดู ทางหน้าปากซอย ไปทิ้งไว้ตรงนู้น โอ้ นี่ทิ้งตรงนี้ ทิ้งตรงข้างบ้าน yaDao คือเก่า เอาไปวางไว้ก่อน โอเค เขาไปวางไว้ตรงนั้น นี่ที่ประมาณนี้แหละจ้ะ นี่ก็แทกแล้วแต่ยังไม่แล้ว ตักหิมะ แทกหิมะเด้อจ้ะ หิมะตกหนัก ก็จะประมาณนี้แหละ ตอนนี้แค่เล็มอันตอนมาหลานที่ไม่ได้ให้ดูเนาะ ดูกันทักกระแทก จะประมาณนี้แล้ว นี่ก็แทกขึ้นมาไว้ตรงนี้จ้ะ จากบ้าน yaDao เอง ระวัง โอ้ย รถอันตราย <laughs> ยกหนีรถเมื่อกี้ เสีย มันสีขาวๆ แต่มันสูง คนที่นี่ก็ชินเนาะ แต่เป็นบ้านเราก็ ค่าตักหิมะแต่ละปีนี่แพงเด้อจ้ะ ไม่ใช่ถูกๆ นี่ไปทางไหน ขึ้นตรงนี้ ปื๊ด เป็นที่ว่างเปล่าตรงนั้น แต่เอาถ่ายภายในบ้านเด้อจ้ะ ไม่ได้ไปถ่ายทางนอก เข้ามาบ้าน yaDao แล้ว ดูเอาตรงไหน เดี๋ยว ฝั่งนู้นก็จะไม่เห็นอะไรเลยจ้ะ โอ้ย เลี้ยว การเลี้ยวรถ เลี้ยวตัวยากนะ รถมันใหญ่นะจ๊ะ โอ้ย สูงหลังคาก็อันตราย ก็ต้องมอง เทคนิคการเลี้ยวรถ มันใหญ่เนาะ ใหญ่ทั้งยาว ซอยก็แคบๆ มันเป็นซอยตันเนาะ เดินไป ระวังรถอีก อันตราย เดินไป มันมัวนี่มันมัวกระจกเนาะจ้ะเนาะ ไปเที่ยวกับตั้งเพื่อนบ้านตั้งหน้าผม จะบอกนะ อย่ามาเทตั้งบ้าน yaDao ไปเทโน้น ปีนี้จะมาเทตั้งฝั่งนี้อยู่ เวลาไม่ใช่ดอก เวลาหิมะละลายนี่จ้ะ มันไหลมาบ้าน yaDao ย่าต้องไปขุด เพราะเพื่อนบ้านไม่เคยช่วยขุด มีแต่ย่า เนี่ย เวลาไอ้น้ำหิมะละลายมันก็จะไหลลงมานี่ มาท่อตรงนี้จ้ะ เพื่อนบ้านเขามีแต่อยู่สุขสบาย บ้าน yaDao นี่ตรงไหนที่ตักหิมะ หน้านี่ก็ตักหิมะให้เขาเดินข้างบน หน้าร้อนก็ต้องมาตักอีก นั่นเอาน้ำออก ทำกับโขงเต็มเดินนี่ดิ ต้องตักออก ไปแล้วมั้งทีนี้ ก็ยัง ไปเทตรงหน้าปากซอย ตอนขึ้นหน้าปากซอยด้วยจ้ะ ตอนโรงเรียนหลานชาย โรงเรียนใหม่ ตอนเขาเป็นเด็กน้อยก็ไปโรงเรียนตรงนี้ มีหลานชายเห็นไอ้ไฟตึกๆ นี่ มีไฟเห็นข้างบ้านหลังนี่ นี่คือเวลาตอนนี้ด้วยจ้ะ เวลาของนอร์เวย์ตอนนี้ เวลานอร์เวย์กับเมืองไทยห่างกัน 6 ชั่วโมงจ้ะ นี่จะประมาณนี้ วันนี้วันที่ 8 เดือนมกรา ปี 67 เด้อจ้ะ นี่คืออุณหภูมิทางนอกบ้าน เครื่องวัดอุณหภูมินอกบ้านจ้ะ จะประมาณนี้ ได้เห็นไหม ใครเห็นก็ดูเอาเด้อจ้ะ เพราะว่าย่าตัวเตี้ยกว่าไอ้เครื่องวัด ไม่เห็นไหม สวย นี่จะประมาณนี้ สวยเนาะจ้ะเนาะ คือบรรยากาศฝั่งนู้นให้ดูกันนู่น มองไม่เห็นอะไรเลย หิมะตก มันเม็ดไม่ใหญ่ แต่ว่ามันตกนั่น ฝั่งก็อีกฝั่งนู้นไม่เห็นไอ้ เคจ้ะ เคแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้เด้อ เคจ้ะ ถูกใจไหมจ้ะ ย่าจะได้มาอัปเดตอีก ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของ yaDao อากาศหนาวเย็นจ้ะ วันนี้ก็วันที่ 8 มกรา ปี 67 ประเทศนอร์เวย์เด้อจ้ะ yaDao อยู่นอร์เวย์ทางเหนือ หิมะตกเต็ม ก็จะประมาณนี้จ้ะ โอเคจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า